ตื่นได้แล้วนะ ไง ตื่นหรือยัง อ่า ยังจ้าละเมออยู่เลย อิอิ ยังง่วงนอนอยู่เลย ตื่นแล้วตื่นแล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอเป็นทาสของฉันแล้วนะ ฮึฮึ น่ากลัวจังเลย อย่าใช้คำนี้ได้ไหม โอ๊ย ไม่เป็นได้ไหมเนี่ย งือ ไม่ต้องย้ำบ่อยขนาดนี้ก็ได้ ชักอยากเปลี่ยนใจแล้วเนี่ย ตอบอะไรดีอะ รู้แต่ว่าคาน่ะเป็นคนที่ตรงต่อเวลาเนาะ ตอบอันนี้ได้ปะ หรือว่าจะตอบอันนี้ โอ๊ย ไม่เป็นได้ไหมเนี่ย ตอบข้อนี้แล้วกัน ไม่มีอะไรเลยนะคะ เอาน่า อย่ากังวลไปเลย การเป็นทาสของฉันไม่มีอะไรยาก แค่อย่าขัดใจฉันก็พอ แล้วที่เหลือฉันจะตามใจเธอหมดทุกอย่าง แล้วนายอยากจะให้ฉันทำอะไรล่ะ ถ้าไม่ลำบากเกินไป ฉันก็พอทำให้ได้ล่ะนะ ดูแลตัวเองให้ดี อย่าคุยกับผู้ชายคนอื่น แล้วก็เป็นเด็กดีของฉัน และที่สำคัญ พอแล้วยังมีอีกเหรอ อืม ตอบอันไหนดีอะ จุดๆๆแล้วกัน อย่า error บ่อยๆอีกนะ ฮะ ฉันน่ะเหรอ error บ่อยๆ error ฉันไม่ใช่มนุษย์จักรกลเหมือนนายนะ นายพูดอะไรของนายเนี่ย ฉันน่ะเหรอ error บ่อยๆ คือฉันหมายถึง เออน่ะ เธอเข้าใจใช่ไหม อ๋อ เข้าใจละ แต่นายอย่าลืมสิ ฉันอยู่คนละโลกกับนาย บางอย่างที่ บางอย่างฉันก็อาจจะไม่รู้นี่นา งั้นถ้าเกิดฉันว่าฉันไม่พูดกับเธอเกินสองวัน หมายความว่ายังไง ก็อาจจะเหนื่อยจนขี้เกียจพูดมั้ง จะไปรู้นายเหรอ โกรธฉันอยู่แน่ๆ เจ็บปากเหรอ ก็ต้องโกรธฉันอยู่แน่ๆ อ่ะฮะ เริ่มฉลาดแล้วนี่ เอาเป็นว่าจำไว้ด้วย ถ้าฉันไม่พูดกับเธอ แปลว่าฉันกำลังไม่พอใจอยู่ ยากจัง คนอย่างนายยิ่งเดาใจยากอยู่ด้วย เออจริงๆ ไม่ยากหรอก อยู่กับฉันบ่อยๆ เดี๋ยวก็เข้าใจไปเอง จะพยายามนะ เออ เล็กน้อย ไหนๆเธอก็ตอนนี้ก็เป็นของฉันแล้ว นายหมายถึงเป็นทาสใช่ไหม ฮ่าฮะ ก็ด้วย ไม่ใช่แค่ทาสแต่เป็นทุกๆอย่างของฉันต่างหาก โห ดูอบอุ่นนะ เข้าใจนะ หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าฉันมีสิทธิ์ในตัวเธอทุกๆอย่างไง ดังนั้น เธอต้องย้ายไปอยู่บ้านฉัน จะดีเหรอ ไม่เอา อยากอยู่ที่นี่ โน่ นายคิดจะทำอะไรน่ะ อะไรนะ จะดีเหรอ ตกใจขนาดนั้นเลย ล้อเล่นน่า เธออยู่กับทิฟฟานี่ไปนั่นแหละจะได้มีเพื่อน ยังไงซะฉันก็ต้องแวะไปหาเธอทุกวันอยู่แล้ว อืม แบบนั้นน่าจะดีกว่า ไม่ต้องทุกวันก็ได้มั้ง อีกอย่าง ถ้าเธอมาอยู่กับฉัน เธออาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้ ไม่จริง นายไม่ทำอะไรฉันหรอก แต่นายเป็นสุภาพบุรุษไม่ใช่หรอ ว่าไงนะ กลัวแล้ว เฮ้อ ยัยทาสเอ๋อ ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าเออเร่อ โน่ ผู้ชายทุกคนมันก็มีสัญชาตญาณเสือทั้งนั้นแหละ ต่อให้เสือตัวนั้นจะเรียบร้อยแค่ไหน แต่สุดท้ายมันก็กินเนื้อเป็นอาหารอยู่ดี เพราะงั้นห้ามไว้ใจใครเด็ดขาด เข้าใจไหม แม้แต่นายด้วยเหรอ อืม ฉันยังไม่ไว้ใจตัวเองเลย ถ้ามีเนื้อน่าอร่อยวางอยู่อย่างเธอวางอยู่ในบ้าน จะอดใจไม่ให้ขย้ำได้ยังไงกัน ฮึฮึ นายล้อฉันเล่นอีกแล้วใช่ไหม ฉันเริ่มกลัวนายแล้วนะคาน ฉันมองนายผิดไปหรือเปล่าเนี่ย นายล้อฉันเล่นอีกแล้วใช่ไหม ฮ่าฮ่า เธอนี่น่ารักจริงๆ เอาเถอะ ฉันจะไม่แกล้งเธอแล้ว เธอจะได้รู้ว่าฉันเป็นเจ้านายที่เจ๋งที่สุดในโลกเป็นยังไง หล่อที่สุดในโลกด้วย ดุที่สุดในโลกด้วย คูลที่สุดในโลกด้วย ขี้โอ่ที่สุดในโลกด้วย ตอบอะไรดีอะ หล่อที่สุดเหรอ เอาใจสุดๆไปเลย คูลที่สุดในโลก หล่อที่สุดแล้วกัน อ่ะนะ เออ จะว่าไป เรื่องเรียนของเธอน่ะ ฉันส่งเรื่องไปที่มหาวิทยาลัยแล้วนะ ทางมหาลัยก็ตอบกลับมาแล้วด้วย เธอสามารถเข้าเรียนได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลย จะรีบไปไหน กลัวฉันโง่เหรอ ฮือฮือ สักอาทิตย์หน้าได้ไหม ฉันยังขี้เกียจอยู่เลยน่ะ จริงเหรอ ดีใจจัง เอาใจผู้ชายหน่อย นี่ฉันต้องทำยังไงบ้างอะ เดี๋ยวขอเตรียมการอะไรให้เรียบร้อยก่อนดีก่อน แล้วฉันจะบอกเธออีกที โอเค งั้นฉันขอตัวก่อนนะ ต้องรีบไปดูคาเฟ่แมวแล้วล่ะ อืม เดี๋ยวฉันก็ไปตรวจงานสำคัญเหมือนกัน เสร็จแล้วจะรีบไปหา ไม่ต้องมาก็ได้นะ มาช้าๆก็ดีจ้ะ ไม่ต้องรีบหรอก ตอบอะไรก็ดูแบบไอ้นี่อะ ไม่ต้องรีบหรอก แล้วกัน ไปละ บาย สรุปเมื่อกี้ได้อะไรอ่ะ ลืมดูเลยอ่ะ